สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน เรามาดูกันเนาะว่าในเดือนเมษายน 2568 นี้ชาวราศีเมถุนจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เริ่มต้นที่ การงานของคุณนะคะ ต้องบอกว่าการงานของคุณเนี่ยบางครั้งบางคราวในช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้สิ่งที่เราเคยรู้เคยร่ำเรียนมา คุณจะได้การ ทำงานที่มันต้องแปลกใหม่ต้องหาประสบการณ์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ใช่แล้วอันนี้มันก็จะทำแบบ แต่ว่ามันเป็นงานที่ทำระยะสั้นๆไม่ได้ทำยาว เท่าไหร่นะคะมันเป็นอะไรนิดนึงนิดนึง เป็นงานใหม่ๆที่มันเป็นโปรเจกต์สั้นๆอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ทำให้เรา เหนื่อยแป๊บเดียวแล้วมันก็จะดีสำหรับเราค่ะแต่เราต้องมีความละเอียดรอบคอบด้วยนะคะในการทำงานค่ะ การเงินสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ในเดือนนี้การเงินของคุณเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะมีติดขัดบ้างเหมือนกันเพราะอะไร เพราะว่าอาจจะด้วยการที่ว่าคุณอาจจะใช้เงินมากเกินไป หรือว่าคุณบางคนอาจจะ มีช่วงเวลาที่ โดน lay off นะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็เก็บเงินเก็บทองบ้างและช่วงเดือนนี้ก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดและระมัดระวังบ้างก็จะดีค่ะเดี๋ยวจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ความรักค่ะของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ มันก็จะเกิดปัญหาซ้ำๆอาจจะมีคนเก่าๆเข้ามาหาคุณหรือว่าคนที่ คุณเคยเจอเคยเลิกลากันไปเขาก็จะกลับมาหาคุณกลับมาพูดคุยกันเหมือนเดิมก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าคุณน่ะยังจะโอเคไหม จะไปต่อหรือพอแค่นี้ประมาณนั้นนะคะอยู่ที่ตัวเราค่ะ สุขภาพของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องแข้งขาหรือช่วงตั้งแต่ เอวลงไประวัง อวัยวะภายในถ้าเป็นท่านหญิงนะคะอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับมดลูกหรือว่าเป็นโรคกระดูกเรื่องแข้งขาอะไรประมาณนี้ขอให้ระมัดระวังหมั่นไปตรวจตราไปปรึกษาคุณหมอดูบ้างนะคะถ้าเรามีอะไร รู้สึกว่าในร่างกายของเรามีอะไรผิดปกติเราก็ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะนะคะจะได้ไม่ลุกลามเกินไปค่ะ โชคลาภของชาวราศีเมถุนนี้ต้องบอกว่าโชคดีตรงที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณอาจจะมีโชคลาภ จากของเก่าที่คุณเคยมีมา หรือถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชค คุณอาจจะเสี่ยงโชคในเลขเดิมๆ เลขเก่าๆที่คุณเคยซื้อ เคยเห็นมา เคยผ่านหูผ่านตามา ประมาณนี้ แล้วก็เป็นโชคลาภที่คุณได้มาจากบุญเก่าที่คุณเคยทำเอาไว้ ที่คุณเคยตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ค่ะ ยังไงก็ขอให้ โชคดีสำหรับโชคลาภในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ก็คือการเปลี่ยนแปลง ทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของคุณหรือว่าสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา ถ้าจะให้ดีเนี่ยเดือนนี้ถ้าเป็นไปได้ อยากจะให้คุณไปถือศีลสัก 7 วันก็จะดีนะคะ ถ้าเป็นไปได้ค่ะ สำหรับการมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่ควรจะเคารพ ในเดือนนี้ของชาวราศีเมถุนคือคุณควรที่จะไปสักการะบูชากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น ผู้หญิงและมีคนที่มาสักการะบูชาเยอะๆ หรืออาจจะเป็น พญานาคก็ได้ค่ะ เช่นอาจจะเป็นพระแม่ปทุมมา หรือ นางนาคอัญญาลิน ที่เป็นมเหสีของเพชรภัทรพญานาคค่ะ ลองให้ไปมูดูนะคะ ลองไปสักการะ ลองไป บูชาดู หรือคุณอาจจะไป สักการะพระแม่กาลีก็ได้ค่ะ เพราะอันนี้ก็คือผู้หญิงเนาะ สำหรับราศีเมถุนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย ถ้าเป็น YouTube ก็อยู่ที่ช่อง Thefoii Memory Facebook IG TikTok ก็คือ Horo Memory ค่ะ หรือถ้าใครอยากจะคุยด้วยเป็นการส่วนตัว ทักไลน์มาได้ที่ LINE @horomemory มี @ นำหน้า HOROMEMORY ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ